อ่าต่อค่ะลูก
อ้าว
เอ้า
อย่างเหรอ
จบไงคะลูก อย่าพูดมีอายุสิเดี๋ยวอาคมก็เสียใจโอ้ยเขาเรียกว่าวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง
งาน วัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงใช่
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยอยากจะตีตัวเองตึ้งเพราะเจ็บ เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แปลกที่แปลกทางนิดนึงนะคะ ว่าแปลกหูแปลกตา แต่ว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ วันนี้ก็เปิดกรุ ของตัวเองมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยมาเปิดกรุของญาติกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้ก็เลยมาบุกนะคะ คลังกระเป๋านะคะยี่ห้อ Prada นะคะของนาแล้วก็ของน้องเพื่อนเองนะคะ
แล้วก็ของมีของแม่แล้วก็ของตัวเขาเองกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบใช่แต่ว่าส่วนมากเนี่ยวันนี้ก็คือของน้าแล้วก็ของน้องซะมากกว่าแต่จริงๆแล้วจะบอกก่อนว่าทุกใบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่
เคยมีกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่า
แม่มีหมดถูก
ที่บ้านเนี่ยเป็นโรคว่าถ้าใครมีทุกคนก็ต้องมีก็คือซื้อพร้อมกันนั่นแหละเนาะแต่ว่าคุณอูจะเป็น
ใช่ ใช่ ใช่
โรคที่ว่า
ใจง่าย
แล้วคือเราคิดว่าตอนนั้นแม่คิดแต่ว่าแบบ ไม่มีของไม่คือคิดว่าถ้าไม่มีคำว่าวินเทจอะ
อ่า
ไม่เคยคิดว่าแบบกระเป๋ามันจะกลับมาเป็นวินเทจอีกก็เลยรู้สึกว่าควรที่จะโละ
ใช่ อ่า ขายไป
ขายดีกว่าก็บางอันก็ขายบางอันก็ยกให้คนอื่นแต่ว่า
อ่าใช่ อืม
นะและน้องก็คือยังเก็บไว้ครบทุกใบนะคะ
ใช่ เขาเป็นคนใจแข็งเขาไม่ค่อยใจง่ายเหมือนแม่แม่นี่ใจง่ายตลอดพอไม่ชอบปุ๊บคือโละขาย
ใช่
ยกอยู่อย่างเงี้ยใจร้อนมาก
ใจร้อน แล้วก็คิดว่าแบบเดี๋ยวมันรกบ้านเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีใบอื่นๆขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ จริงอันนี้เรื่องจริงใช่
เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีใบไหนบ้างแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ
แสนค่ะแสนแสน
โอเคค่ะเราไปเริ่มที่ใบแรกกันเลยดีกว่านะคะซึ่งใบแรกนี้คือทุกคนมีหมดเลยนะคะ5 สาวนะคะ
ใช่ คุณยายด้วยลูกหกคน
พร้อมคนยายก็คือ6สาวนะคะซึ่งเรากับน้องเนี่ยก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะเวลาไปเมืองนอกแม่กับนานาก็คือมักจะถือใบนี้กันไปนะคะ
ค่ะและใช้งานดีด้วย
แล้วก็เห็นคุณยายใช้ตั้งแต่เด็กๆนั่นก็คือใบ
ใช่ นี่
ใช่
ทุกคนน่าจะมีอยู่อะนะมีแค่แม่อุ๊คนเดียวอะไม่รู้ว่าโละให้ใครไปอะนะคะ นี่ใบนี้ค่ะมันเบามากแล้วมันจะมีชั้นเยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาไปเมืองนอกหรือไปต่างจังหวัดทุกคนก็จะนึกถึงใบนี้เพราะว่ามันจะไม่ค่อยบุบสลาย
ใช่
มันใช้งานง่าย
จริงๆแล้วคือตอนที่แม่
อืม
โละอ่ะแม่บอกว่าแม่กลัวว่าหนังตัวเนี้ยมันจะขาดเพราะด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบพลาสติกมากๆจริงๆมันมาขาวๆนะแต่นี่ด้วยความที่มันวินเทจมากแล้วมันก็เลยเหลืองนะคะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องแต่ก่อนนะทุกสมัยเนี้ยก็ยังฮิตอยู่นะคะ Prada โลโก้ที่เป็นแบบนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วก็ยังคงความเป็นผ้าไนลอนอยู่แต่ว่ามันพอมันใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็เริ่มที่จะแบบเขาเรียกว่าเหี่ยวนิดหน่อยตามสภาพของ
เหี่ยวนิดหน่อย ใช่ตามสภาพ
กาลเวลาเนาะซึ่งใบนี้น่าจะประมาณเกือบ20 ปีได้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันนานมากๆแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เกือบ 20 ปีจริงใช่ ใช่ไปซื้อกันที่ฮ่องกงค่ะตอนนั้นอืมใช่
ใช่มันก็เบาๆเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแบบยุคแรกๆ
เพราะบ้านแม่เนี่ยจะมีกฎคุณยายสร้างกฎไว้ว่าถ้าใครจะมีกระเป๋า ยังไงก็ตามห้ามยืมกันเพราะไม่งั้นเนี่ยกลัวเดี๋ยวทะเลาะกันถ้าอยากจะมีก็ให้ซื้อเหมือนกันต่างคนต่างซื้อเพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดยืมไปปุ๊บไปทำบุบสลายไปตีขีดข่วนเดี๋ยวมันจะต้องมาผิดใจกันเพราะยังไงเนี่ยเราเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันไม่กล้าที่จะเอาใช้คืนอ่ะเพราะฉะนั้นคุณยายบอกถ้าอยากมีเหมือนต่างคนต่างซื้อแล้วใบเนี้ยบอกเลยว่าราคาประมาณหมื่นเดียวมั้งคะถูกมากเนี่ยถูกมาก
ก็ซื้อกันคนละใบ ใช่ โทษกัน ใช่ มีคนหลายคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับแบบว่าอยากมีกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกหรือว่าแบบอยากซื้อให้คุณแม่ใบแรกแบบในราคาที่ไม่ได้แรงมากจริงๆ
อืม อืม อ่ะ
Prada ก็เป็นหนึ่งใน option ที่แบบเป็น option ที่ดีเลยสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเล่นแบบว่ากระเป๋าแบรนด์เนมนะจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ใช่
option นะคะที่แบบว่าใครๆหลายๆคนก็สามารถไปลองดูกันได้เนาะเพราะเขาก็มีหลาย
ใช่
range ราคาเนาะแล้วก็จริงๆเด็กวัยรุ่นน้องๆแบบว่าเพิ่งจบใหม่หรือน้องๆที่กำลังแบบอยากเริ่มที่จะมีแบรนด์เนมใบแรกเรารู้สึกว่า Prada ก็เป็นอะไรที่เหมาะเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำใบที่รู้สึกว่าเหมาะกับน้องๆแล้วก็เหมาะกับสำหรับแบบเด็กๆวัยเรียนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่
ใช่ใช่ อืม
ใบแรกที่พระเพื่อนและน้องมีนะคะ
อ่า
จริงๆมันเป็นแบบเหมือนยุคแรกๆเลยที่แบบว่าเพื่อนมีกระเป๋าแบรนด์เนมเนาะแล้วก็เริ่มใช้กระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากแต่พอเมื่อกี้มาหยิบแล้วรู้สึกว่ามันหนักขนาดเนี้ยถือเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้แบบเมื่อยมากอ่ะ
อืม อ่า อ่า เออ จริง อืม
ก็คือใบนี้นะทุกคน
ใบนี้น่ะเนี่ย แม่น้องเขาก็คือน้องสาวแม่เขาก็ซื้อให้ลูกเขาแม่ก็ซื้อให้น้องพะเพื่อนแต่ของน้องพะเพื่อนนี่อันตรธานไปแล้วเพราะแม่ใจง่ายไงขายไปแต่แม่ของน้องพะเพื่อนเนี่ยคือเขาเป็นคนใจแข็งเขาก็ยังเก็บไว้ใช้อ่ะถามว่ามันก็ยังเอากลับมาใช้ได้เพราะวัสดุมัน่ยังเหมือนเดิม
ใช ใช่
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยอยากจะตีตัวเองตึ้งโอ้เจ็บ เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขายทำไม
ใช่
แต่ก็ยังเก็บไว้เนี่ยเขาเก็บไว้ก็ทำให้เราได้เอามาให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ
คืออันนี้ก็เป็นเหมือนแบบที่เราบอกว่าหนักอ่ะเพราะตรงเนี้ยเป็นฮาร์ดแวร์หนักมากๆอ่ะทุกคนแล้วก็
อืม
ด้วยแบบกระไหล่ตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์มันเยอะอุปกรณ์มันเยอะ
อุปกรณ์คือดูอุปกรณ์น้อยนะแต่ตัวฮาร์ดแวร์มันมีน้ำหนักจริงๆคือใส่ของไปได้นิดเดียวก็คือหนักแล้วแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันสามารถที่จะถือได้2แบบก็คือเป็น
ใช่ อืม
handbag ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ
อืม
cross body ก็ได้
อ่าใช่
มันก็เลยอ่ะมี2 option ให้เลือกแต่
อืม
ก็ไปแล้วจ้ะของดิฉัน
อ่า
เพราะแต่จริงๆแล้วตอนที่แม่มาถามอ่ะตอนที่มีมาถามว่าจะยังเก็บอยู่ไหมเราก็แบบตัดสินใจอย่างรวดเร็วเลยว่าแบบไม่เอาแล้วเพราะว่ามันหนักมากแล้วเราก็ไม่เลือกที่จะหยิบมาใช้
อ่า ไม่เอา อ่าใช่ใช่
คือจริงๆเอาไปมหาลัยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย practical เท่าไหร่เพราะว่ามันหนักมาใส่โน้ตบุ๊กก็คือไม่ไหวอ่ะถือไม่ไหวแล้วอ่ะด้วยน้ำหนักของตัวกระเป๋าเองด้วยเลยรู้สึกว่าอ่ะไปเถอะค่ะน้อง
อืม อืม อ่า อันตรธานไปอีกแล้วใช่
ไปแบบหนักมากๆต่อมาเอาเป็นแบบใบกระปุกกระปิกบ้างดีกว่า
มากมากใช่อ่าต่อไป อ่าใบ
ใบกระปุกกระปิกใบนี้
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ ทุกคนต้องมี
ใช่ ในพี่น้องนี่มีหมดนะ บอกเลยว่าที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ มีกันครบหมดเลยทุกคน แต่ก็แม่อุเนี่ยจะเป็นคนที่ เหลืออยู่ไม่กี่ใบ และทุกคนนี่คือเขาเก็บไว้หมด เขาเก็บไว้อย่างดีด้วย
ใช่
เพราะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเสียดาย เพราะขายไปเนี่ย ราคามันก็จะลดลงมาแบบว่าต่ำกว่าครึ่งอ่ะ
ตอนนั้นฮิตมากเลยนะใบเนี่ยเพราะว่าด้วย detail ของซิปเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันจะแบบว่า นี่
อืมใช่
ข้างล่างมีแล้วก็ตอนนั้นอันนี้เป็นฮาร์ดแวร์สีทอง
อ่าใช่ใช่แต่อันนี้จะแปลกนิดนึงคือเป็นหนัง
ใช่
อ่าเป็นหนัง
ทุกใบส่วนใหญ่ของ Prada จะเป็นไนลอนถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนัง
อ่า ใช่ใช่
ก็จะราคาสูงขึ้นหน่อย
อ่าถูกถูก
ถ้าเทียบกับพวกใบไนลอนอะไรต่างๆเนาะ
อืมอืม
แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ไม่อยู่แล้วไปเหมือนกัน
มาไปเหมือนกัน
ส่วนฮาร์ดแวร์นี้มีทั้งสีเงินทั้งสีทองนะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เท่อะเท่ตอนนั้นอะเท่มาก
แล้วก็มีซิปด้วย
อืม
จำไม่ได้แล้วว่าใส่ของได้ปะใส่ของได้ปะ
มันไม่น่าจะใส่ได้แค่ทำให้เก๋ไก๋
อ๋อไม่ได้อ๋อ ทำให้ไม่มันทำขยายกระเป๋า
นะ อ๋อขยายกระเป๋าอ้าวซื้อมายังไม่ค่อยรู้เลย
ขยายฐานกระเป๋าข้างล่างให้มันแบบใหญ่ขึ้นได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ไหนลองทำสิคะ
อย่างเช่น
ไหนขยายยังไงไม่เคยขยายอะตอนซื้ออะ
จริง
นึกว่าเขาทำมาเพื่อให้แบบว่าสวยงาม
นี่ไง นี่ไง แล้วก็
ก็ออกมานิดนึงอื
นี่ไงทำให้แบบขยายฐานนิดนึงก้น
ม อ่าก้นก้นก้นนิดนึงนิดนึง
ทำให้มันแบบว่าเนี่ย
อ่า
เห็นไหมทุกคน
อ่า
ข้างล่างมันก็จะแบบ
อื
นั่นแหละค่ะทุก
มโอ้หลายปีมากหนังยังไม่
หลายปีมากแต่ยังดูดีอยู่เลยนะ
นั่นเลยนะยังไม่เสียพูดง่ายๆยังไม่เสีย
แต่หนังยังดูดีอยู่เลยพอเป็นพวกฮาร์ดแวร์ของ Prada ทำไมมันหนักก็ไม่รู้อะ
อืม
รู้สึกว่ามันหนักหนักกว่าใบอื่นๆอ่ะ
นิดนึงนิดนึงอ่าใช่
ต่อมาเป็นพวกแบบอ่ะถือ
อ่ะ อืม หรือแบบ
เป็นพวกในเอาหรือใบนี้ดิเอาใบนี้ก็ได้
อ่าใบนี้
หรือใบนี้เอาใบนี้
อ่ะใบนี้แล้วกันอ่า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 
ใบนี้แล้วกัน อ่ะอันนี้นะคะก็อ่ะเป็นหนึ่งใน choice ที่เรารู้สึกว่าเราอยากแนะนำ
อืม อืม
เนาะมันถือง่ายแล้วก็ไม่ต้องดูแลมากสักเท่าไหร่เพราะว่าผ้านี้คือสามารถโดนน้ำได้โดนอะไรก็เลอะอะไรก็เช็ด
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่อืมมันแห้งง่ายแล้วก็พวกเด็กเด็กนักศึกษาเนี่ยแม่ว่าก็เหมาะนะคะกับรุ่นนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีขายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย มันแห้งง่าย จริง ราคา เราก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ลูกคิดว่ามันน่าจะกลับมาขายเพราะอย่างเนี้ยใบสองใบเนี้ยก็กลับมาขาย
อืม อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยที่แปลกตาหน่อยก็คือตรงหูก็คือเป็นหนัง
อืม ใช่ใช่
เนาะมันก็ดูมีความมี detail มากขึ้นดูแพงมากขึ้นเนาะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของใบนี้ก็เพราะว่ามันมีซิป
อืมอืมอืม อ่า
คือมันแบบว่ามันป้องกันของร่วงเพราะว่าอย่างเนี้ยใบเนี้ย
ป้องกันของร่วง ใช่ ใช่ อืม
รู้สึกว่าจะไม่มีซิป
มันมีแต่แปะ
แต่มันแปะผ้าไนลอนแบบเนี้ย
อืม
เวลายัดของยัดกระเป๋ามันสามารถที่จะขยายตามของที่เรามีอยู่ในกระเป๋าได้ไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าจะเสียทรงแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขาก็ทำฐานมาแบบดีอ่ะแบบสามารถวางได้ตั้งได้ราคามันก็ย่อมเยาและที่สำคัญกิ๊บเก๋อีกอย่างหนึ่งของ
ให้ตั้งได้ อืม ใช่ใช่
Prada เขาจะมีเห็นไหมทุกคน หูตรงเนี้ย
อืม
ทุกคนสามารถที่จะไปซื้อเหมือนพวกอ c เซสซอรี่อะมาห้อยได้ อย่างเช่น
อืม
กระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้เขาก็จะมีขายแยกแล้วนะเดี๋ยวนี้
เออ
กุญแจ เยอะมากอ c เซสซอรี่ของ Prada เขาเยอะมาก
ใช่ตอนนี้เขาเอาออกมาเยอะมากอืม
เยอะมากๆก็เอามาเป็นเหมือนห้อยเป็น detail ได้
ใช่ใช่แล้วอันนี้เนี่ยก็ยังตรงเนี้ยตอนนี้มาฮิตอีกนะเป็นแบบ
ในกิฟมีเข็มกลัดมี่ผ้ามีที่คาดผมมีหมวกอะไรเงี้ยต่างูหู
เออ ใช ต่างห แล้วก็จะมาติดอยู่ที่เสื้อผ้าเนี่ยขนาดแบบหลายปีมาแล้วนะไปไปมามันก็ย้อนกลับมาอีกดูสิคะแต่แม่ก็เอานะเอาไปขายอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรช่างมันไปแล้วไปรับอืม
ใช่ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะต่อไป
อ่ะต่อไปก็ใบนี้อย่างที่บอกจริงๆตอนนั้นทุกคนอยู่ในยุคที่ฮิตเรื่องไอ้ถุงผ้าของ
อ่ะ อืม
Prada ที่แต่ก่อนมันเป็นรุ่นหุ่นยนต์อะจำได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันหายไปแล้วเดี๋ยวพยายามจะหารูปมาแปะให้นะคะมันตอนนี้ของเราก็ไปไหนแล้วไม่รู้
อืม ไปแล้วเหมือนกัน รู้สึกหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีไอ้พวกแบบเป็นแบบตัวห้อยใช่ไหมลูกอ่า
ตะไหล่ใช่แล้วก็ มีตัวห้อยแล้วตัวหุ่นยนต์อะอยู่ตรงนี้
ตัวห้อยตัวกุญแจ เออใช่ใช
แล้วเราก็ซื้อหุ่นยนต์อะมาห้อยกระเป๋าอีกทีนึง
่ ใช่
ซึ่งสีกระเป๋าตอนนั้นเยอะมากไม่ได้ทำคือเขาไม่ได้ทำพื้นแค่สีดำด้วยเขาทำพื้นเยอะมากจำได้ว่าลูกอะมีสีแดงกับสีเขียว
ใช่ อืม <laughs> แต่แม่เอาไป
แล้วหายแล้ว เราเอาไปไหนเราไม่รู้แต่ว่าเนื้อผ้าจะบางบางกว่าตัวนี้นะ
เออ อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยน้องเราบอกว่าถือไปมหาลัยอะไรอย่างงี้ก็ง่ายเพราะใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรได้แล้วก็ไม่มีน้ำหนักด้วย
อ่า เออ
คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันแข็งแรงอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
พอด้วยความที่หูเขาก็เป็นหนังแต่ที่เราบอกว่าเมื่อกี้ที่เราไม่ชอบอย่างหนึ่งคือไอ้ตรงที่ปิดมันไม่ได้เป็นซิปนะมันเป็นแบบแปะแปะอะไรเงี้ย
อ่า ก็ต้องระวังนิดนึงของร่วงอืม
มันก็สามารถของร่วงได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่มันก็ลึกอ่ะคงจะร่วงยากหน่อยอ่ะแต่ก็โอเคสำหรับราคาและก็การใช้งานมันใช้ได้เลยแหละแม่ว่าอืม
ก็อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็เผื่อใครหา option กระเป๋าถือไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ใบถัดมากันเลยดีกว่า
อ่าโอเค
ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคือใบที่เรายังมีเหลืออยู่ทุกวันนี้นะคะก็คือแบบว่ากระปุกกระปิกนิดเดียวมากนะทุกคน
ใช่ใช่ อืม
ซึ่งอันเนี้ยค่ะอย่างที่บอกเนาะว่าเขาเคยทำมาก่อนแล้ว
อืม
แต่อันเนี้ยเขา
อืม
re-edition มาใหม่ นี่เห็นไหม
ใช่ใช่อืม
นี่ re-edition เมื่อ
อันนี้ของเขาอืม
ปี 2000 นะคะ
อืม
นี่ก็มีความวินเทจ มีอะไรเงี้ย เราเคยถือแล้วด้วย เดี๋ยวเรา
อ่าใช่
เคยถือแล้ว
ใช่ใช่
เนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราชอบมาก
อือหือ
แล้วเรารู้สึกว่าเหมาะกับน้องๆที่กำลังจะแบบว่าอยากใช้ของแบรนด์เนมหรือว่าอยากใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเนาะ
อืม
มันก็
ราคาดี
ราคาดีไม่พอคือมันรักษาง่าย
อืม
แล้วก็น้องๆสามารถโยนได้อะไรเงี้ย
ใช่
พอเลอะอะไรเราจะแบบไม่เครียด
อืม
เพราะว่ามันเช็ดออก
ใช่
แนะนำนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่กำลังอยากที่จะเก็บ เงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกก็แนะนำเป็น Prada ใบนี้
อ่าถูกต้องใช่
นะคะหรือว่าถ้าอยากขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า
ก็ซื้อเป็นใบนี้นี่
อ่านี่
มี 2ใบนะทุกคนเพราะว่าใบหนึ่งของน้องอีกใบหนึ่งของเรา
ตามกฎตามกฎค่ะถ้าอยากมีก็ต้องซื้อเองเพราะว่าอย่ายืมกันเขาพอเวลาเขาจะซื้อกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะปรึกษากันพอปรึกษากันเสร็จปุ๊บก็จะเสียเงินพร้อมกันอะไรทำนองเนี้ยในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาชอบเหมือนกันนะคะเพราะเรามีกฎแล้วละห้ามยืมมันก็เลยมีนี่
นี่ ตามกฎทุกคนต้องมี ใช่ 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 ซึ่งใบเนี้ยอันนี้เราใช้อยู่จริงๆนะทุกคนเป็นใบที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันใช้ง่ายใช้สบายใส่ของได้เยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันถือได้2แบบคือมันสามารถที่จะเอาสายออกได้แล้วถือเป็นเหมือนแบบเหมือนเมื่อกี้ได้แล้วก็เป็นโซ่ถูกไหมหรือว่าถ้าใครอยากเป็นแบบ
อ่า อ่า อืม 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 อืม
cross body ก็สามารถที่จะเอามาเป็น cross body ได้ซึ่งตรง cross body ก็น่ารักไปอีกเพราะมันก็มีกระเป๋าเล็กๆอันเนี้ย
อ่า
แบบน่ารักมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเอาออกได้ด้วย
ใช่ใช่ เออ
คือสามารถที่จะเอาออกแล้วไปห้อยกับกระเป๋าใบอื่นๆก็ได้
งั้นเนี่ยน้องชามนี่รู้แล้วนะลูกหนูก็เอาเนี่ยจากกระเป๋าลูกเนี่ยไปห้อยกับใบอื่นๆที่หนูยังเก็บไว้อะเห็นไหมนี่นี่เออ
ใช่ คือมันก็น่ารักแล้วมันก็ใช้ได้หลายแบบถ้าใครอยากขยับมาจากใบเล็กเมื่อกี้เนาะก็ซื้อเป็นใบนี้ได้เนาะเพราะว่ามันก็แบบถือได้หลายหลายแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่าฮะ ราคาก็ไม่โหดราคาก็ไม่โหดอืม
ใช่แล้วก็ราคาก็น่ารักอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเรายังเห็นในช็อปอยู่แล้วก็มีหลายสีด้วย
น่า อืมมีหลายสีใช่
ตอนนี้มีหลายสีด้วยอ่ะ
เออสีหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เหมาะกับเขาไงเขาชอบสีดำอ่ะต่อไป
ใช่ อ่ะมาต่อที่ใบสุดท้ายกันนะคะทุกคน ซึ่ง
ใบนี้รักมาก
ใบนี้อันนี้ก็ไม่ได้เก่าเนาะ
ไม่ได้เก่ามากไม่ได้เก่ามากก็เกือบ10 ปีอ่ะเกือบ10 ปีแต่ไม่ถึงขั้นเป็นวินเทจ
ไม่ได้เก่าแต่มีฝุ่นเกาะอยู่
ใช่เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่ชอบกระเป๋าทรงนี้ป๊อแปะป๊อแปะอ่ะคน
อันนี้เหมือนกระเป๋าหมออ่ะ
อ่าใช่แม่ชอบมากชอบมาก
อ๋อ
อ่าเคยมีใบใหญ่กว่านี้ซื้อมาครั้งแรกใบใหญ่กว่านี้แต่มีความรู้สึกว่ามันหนักถือไม่ไหวก็เลยขายใบนั้นไปแล้วก็มาซื้อใบเล็กก็คือใบนี้ชอบมากเลยค่ะ
ชอบเราก็ชอบนี่เราคือเราลืมไปแล้วด้วยนะว่ามีใบนี้พอตอนที่กำลังจะเอามาเปิดกูก็เลยบอกมีบอกว่า
อ่า อืม อืม
น่าสนใจเดี๋ยวไว้เอามาถ่ายเอามาถือแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นหนังที่แบบมันคลาสสิกดีอะเรารู้สึกว่าเราชอบมันเป็นหนังเงาที่แบบเอ้ยมันเท่มันแล้วเป็นหนังเงาที่ไม่ได้เป็นรอยได้ง่ายขนาดนั้นเท่ากับหนังเงาตัวอื่นๆ
เออเขาสนใจจะเอามาถือ ใช่ เออ เออ อืม ใช่ไม่มันกึ่งกึ่งหนังแก้วแต่มันก็ไม่ใช่หนังแก้วก็ไม่ค่อยอืม
ไม่ใช่หนังแก้วคือมันก็มีรอยขนแมวนะแต่เห็นน้อยมากถ้าเทียบกับหนังแก้วแบบรุ่นอื่นๆหรือใบอื่นๆหรือยี่ห้ออื่นอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกฮาร์ดแวร์ของเขาก็คงความแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ด้วย Prada
อ่า อันนี้ยังไงก็ไม่ขายนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเพราะรักมากอ่ะต่อไปนะคะแม่จะบอกว่าน้องเขยของแม่อยากมีส่วนร่วมแต่ไม่อยากเอาตัวออกมานอกกล้องก็เลยบอกว่าขอเอากระเป๋าผมอะมาโชว์หน่อยนะแต่กระเป๋าที่กำลังจะมาโชว์เนี่ยนะคะบอกเลยนะทั้งน้องเขยและน้องชายเนี่ยเกือบทุกคนมีเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าเขาจะชอบ
อ่ะ แล้วก็ว่าที่ลูกเขยด้วย
เออว่าที่ลูกเขยก็มีด้วยเพราะเวลาไปฮ่องกงเนี่ยเอาละเราจะมีวันหนึ่งเนี่ยเราจะไปที่ร้านที่เป็น
ทุกคน Outlet
outlet ทุกคนก็จะไปซื้
Outlet Prada
อกันนี่นี่นี่เดี๋ยวมาโชว์นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าผู้ชาย
กระเป๋าถือผู้ชาย
อ่า อ่ะลูกพูดเลยสิ
ซึ่ง เรารู้สึกว่ากระเป๋าถืออันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยที่มีกันทุกคน
มีกันทุกคนและ
ใช่
มีไซส์เล็กด้วยนะเออใช่ใช่
ใช่ป้ามีไซส์เล็ก ใบนี้นะคะมีหลายไซส์นะ ก็มีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ซึ่งไซส์เล็กอาก็มี
ใช่ ไซส์ใหญ่
แล้วก็ป้าก็มีทุกคนมีหมดเลยทุกคนเพราะว่ามันใส่ของได้เยอะมาก
ใช่ อืม
แล้วเวลาไปเมืองนอกคือมันดูแลง่าย
อืม
แล้วก็มันพกของได้เยอะก็ปลอดภัยด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอันนี้คือรุ่นแรกเลยนะ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย
โหอันนี้แบบนานมากพวกเราซื้อมาเนี่ย
แล้วก็ เนี่ยข้างในก็มีเป็นแบบซิปก็ข้างหลังก็มีซิปอีกนี่
อืม อืม
แล้วก็เป็น cross body
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ มันก็ดูแลง่ายอย่างที่บอกก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายแหล่นะคะ
เออ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเอากระเป๋าเอกสารไปทำงานได้เนาะ
เออ ถูกต้อง
ตอนนี้อาใช้เอาไปทำงาน
อ่า ต่อไป
ต่อมานะคะจากมาคงไนรอนเหมือนเดิม
อ่ะ อืม
เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่หลายๆคนมี อันนี้แฟนท้องเราก็มี
เออ
นะคะ ทุกคนมีหมดแฟนเราก็
เออ
มีกันหมดเลยเหมือนเป็นยูนิฟอร์มของที่บ้านยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าเวลาไปเมืองนอกเขาก็จะถือกันคนละใบนะคะผู้ชาย
ใช่ใช่ บางทีหยิบผิดหยุบหยิบถูกเวลาเออ
เนาะเขาก็เพราะเขารู้สึกว่ากระเป๋า Prada เวลาเอาไปเมืองนอกแล้วมันไม่ต้องแบบว่ารักษามากอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะหนีบไว้กับตัวได้ง่ายแบบว่าโดนล้วงโดนอะไรอย่างเงี้ยยากก็โยนได้เลยได้โดนฝนโดนหิมะโดนอะไรได้ก็เลยรู้สึกว่าเหมาะเนาะ
ใช่ใช่ อืม อืม ใช่ มันกลับมาสู่สภาพเดิมอ่ะมั่
ใช
นจะไม่เสียทรงอ่ะพูดง่ายๆอืม
ใช่แล้วก็จุของได้เยอะมากๆนะคะเพราะว่านี่ก็น้องก็ถือใส่ของหนักมากทุกคน
อืมใช่ใช่ ใช่ มันมีสองชั้นน่ะเอาพูดง่ายๆใช่ อ่ะต่อไป
ต่อมานะคะ อันนี้เป็นใบเล็กนะ ก็อีกไซส์หนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะเผื่อใครที่แบบไม่ชอบถือกระเป๋าใบใหญ่ๆเนาะ
อืม
ก็สามารถที่จะถือเป็น
อ่า
cross body ก็ได้ หรือว่าจริงๆ ถ้ามันปรับสายได้ บางคนเราเห็นบางคนเขาก็ถือให้มันสั้นลง ให้ดูเป็นเหมือนแบบว่ากระเป๋าคาดไหล่แล้วก็มีซิปเหมือนเดิม
อ่า อืม
แล้วก็มีโลโก้
อ่า
นะคะ
นี่สำหรับน้องๆผู้ชายนะคะ ที่แบบอยากหากระเป๋าใบแรกก็อันนี้ก็เหมาะราคาไม่เท่าไหร่
ที่ ใช่ ราคา10,000กว่าบาทก็ลองดูได้เนาะก็ราคาน่ารัก
อ่า น่ารักอ่า
ใบสุดท้ายอันนี้อาจจะราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นกระเป๋าหนัง
อ่า ใช่ใช่
เนาะเป็น Prada หนัง ซึ่งอันนี้ก็ดูมีเขาเรียกว่าอะไรมีอายุขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับแบบคุณผู้ชายที่แบบว่าวัยทำงาน
อืม อืม อย่าพูดมีอายุสิ เดี๋ยวอาคมก็เสียใจ โอ้ย
<laughs>
เขาเรียกว่าวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
วัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงก็เหมือนแบบว่า
อืม
เพราะว่ามันก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะด้วยความที่มันเป็นหนังเนาะอันนี้ก็อาจถือไปทำงานได้
อ่าใช่ใช่ เออ
แล้วก็เหมาะแบบว่ามันก็เท่ดูไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ดูภูมิฐานขึ้น
ดูภูมิฐานดูไม่ได้เล่นจนเกินไปอะไรเงี้ย
อืมใช่ ใช่ใช่เอาไปเมืองนอกเมืองนอกก็ได้
ก็ ใช่ก็นี่แหละค่ะเอามาแนะนำสำหรับคุณผู้ชายหลายๆคนที่ดูอยู่นะคะ
เนี่ยแหละค่ะ
ว่าถ้าใครอยากมีกระเป๋าแบรนด์เนมกับเขาบ้างก็แนะนำนะคะยี่ห้อ
อ่ะ อ่ะ
Prada นั่นเองนะจ๊ะ
อ่าค่ะ คุณคมคะคุณได้ออกแล้วนะคะทีวีแต่แค่กระเป๋านะคะไม่ใช่ตัวคุณนะคะ อ่ะต่อค่ะลูก
อ้าว
อ้าว
อย่างเหรอ
จบไงคะลูก มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะลูกอ่า
อ่ะ หมดแล้วค่ะอ่ะค่ะทุกคนนี่ก็นะคะกรุ
อืม
Prada ทั้งหมดของที่บ้านเรานะคะ
อ่ะ
ของญาติๆแล้วก็ของรวมถึงของเราด้วย แล้วก็ของคุณผู้ชายด้วยนะคะ
อ่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปตำกันได้นะคะ เพราะว่าราคาก็ยังน่ารักกันอยู่นะคะ
ใช่
ยังพอแบบว่าจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อยู่ทนอยู่ได้เนี่ยอย่างที่บอกอยู่ได้เป็น
อืม
20 ปี 30 ปีเลยนะอย่างที่
ใช่ใช่
น้าเราเก็บไว้อยู่นะคะ ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นเราเปิดกรุกระเป๋ายี่ห้อไหนอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเราเยอะๆนะคะ เผื่อว่าที่บ้านญาติๆคุณยายอะไรมีก็เดี๋ยวจะแอบไปบุกตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อ่ะ เอามาอีกใช่
เอามาเปิดกรุให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบนะคะ ก็
อ่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ขอให้ถึงแสน sub เร็วๆนะทุกคน
แสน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 บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย